สวัสดีนะคะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็มาพบกับดวง รายวันนะคะสำหรับประจำวันที่ 25 ตุลาคม 2565 นะคะ ว่าดวงคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ วันนี้นะอาจารย์ยังอยู่กรุงเทพอยู่เลยนะคะ ไม่รู้จะกลับวันไหนเดี๋ยวรับชมกันก่อนนะคะ เอาสบายๆนะชุดวันนี้นะคะ วันอาทิตย์นะคะนะว้าวดวงนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะคุณนะคะแต่เหนื่อยนิดนึงนะคะ กับเรื่องการงานต่างๆนะคะ แต่แก้ไขได้เหนื่อยแต่ว่าโชคดีนะจ๊ะนะรับทรัพย์รัวๆกันนะคะ เหนื่อยกับลูกหลานบริวารต่างๆนะคะ สีเสริมดวงก็จะเป็นสีขาวกับสีแดงนะคะ เลขนำโชคของคุณก็คือ38นะคะ8กับ3ตัวเดียวกันนะคะ ให้โชคดีปังๆๆเลยนะคะ เสริมดวงด้วยการไหว้พระแม่ธรณีหรือว่าแม่ตัวเองนะคะนะโอเค วันจันทร์เป็นยังไงบ้างนะคะ วันจันทร์ว้าวอย่าอารมณ์ร้อนนะคะ อย่าใจร้อนนะวันนี้นะคะ ดวงคุณดีถ้าคุณใจเย็นนะคะนะเย็นให้เป็นนะคะนะโอเคนะคะ สื่อแนวนำโชคคือบ้านเลขที่ให้โชคนะคะ เลขของคุณก็จะเป็น16กับ21นะจ๊ะนะสีเสริมดวงก็จะเป็นสีม่วงกับสีแดงนะคะ ให้โชคนะคะ ให้ความปังให้ความเฮงนะคะ เสริมดวงด้วยการทำบุญลงสู่ผ้าขาวห่อศพนะคะ ถือว่าปังมากเลยนะจ๊ะนะโอเค แต่ว่าอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนแค่นั้นเองนะคะ มาดูวันอังคารกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ วันอังคารนะคะ อย่าโลภมากอย่าคิดมากนะคะอย่าใช้เงินเปลืองมากขายเทดีนะคะ ช่วงนี้กับความต้องการของคุณนะคะนะแต่ก็ผ่านได้ดีนะคะนะ สื่อแนวนำโชคก็คือเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะคะ หมุนไปหมุนมาแต่ห้ามโลภนะคะ ซื้อทิ้งไว้ได้นะคะเสริมดวงด้วยการไหว้พระราหูหรือว่าท้าวเวสสุวรรณหรือว่าท้าวเวสกุวรรณกูเวนได้นะคะ เอาตามสบายนี้เลยนะคะ สีเสริมดวงก็คือสีขาวกับสีน้ำตาลนะจ๊ะให้โชคนะคะ ให้สิ่งดีๆนะคะเลขของคุณก็คือหน้าไพ่นะคะ15กับ14นะคะ ขอให้ปังขอให้มาขอให้โชคดีก็แล้วกันนะจ๊ะมาดูธีมวันพุธกลางวันกันว่าเป็นยังไงบ้างเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับการควบคุมเหนื่อยกับการพลิกผันผันผวนของชีวิตมากเลยนะคะ ช่วงนี้นะมันเปลี่ยนแปลงหมุนรวดเร็วมากนะคะ เหนื่อยกับการคิดในการหาวิธีการแก้ไขต่างๆนะคะ แต่ว่านะคะสีเสริมดวงของคุณนะคะ ก็คือสีส้มกับสีแดงนะจ๊ะนะ สื่อแนวนำโชคบ้านเลขที่ให้โชคนะจ๊ะนะเสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับ ที่พักอาศัยของวัดก็ได้ก็คือเหมือนกับเบื้อง ห้องน้ำวัดอะไรเงี้ยนะคะบูรณะหรือว่าเสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับ ห้องน้ำการสร้างห้องน้ำอะไรก็ได้นะจ๊ะนะโอเควันพุธกลางคืนเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะวันพุธกลางคืนนะจ๊ะอย่าคิดมากคิดเยอะนะคะอย่าอารมณ์ร้อนด้วยช่วงนี้นะคะนะให้สวดมนต์ภาวนาเข้าไว้ถึงจะดีนะคะเสริมดวงด้วยการสวดมนต์ภาวนาหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับโลงศพผ้าขาวหกศพได้นะคะสีเสริมดวงของคุณก็คือสีฟ้ากับสีดำนะคะให้โชคนะคะให้สิ่งดีๆด้วยนะคะอย่าอารมณ์ร้อนแค่นั้นเองนะคะของคุณนะอย่าใจร้อนนะคะเอาวันนี้ นิ่งดีที่สุดนะคะนะจะอย่าคิดอะไรหุนหันพลันแล่นเลยนะคะคุณนะจะไปก็ไปจะมาก็มาเลยช่วงนี้แต่ว่ากำลังลังเลสับสนว่าจะเอายังไงดีกับชีวิตนะคะนั้นนะคะมาดูธีมวัน พฤหัสบดีนะคะว้าวชิลๆสบายๆนะคุณนะคะเที่ยวนะคะดีนะ พักผ่อนดีนะคะการพูดคุยเจรจาดีนะคะชิลๆสบายๆไม่ค่อยติดอะไรมากอยากพักที่ไหนพักอยากนอนที่ไหนนอนเลยนะจ๊ะไม่สนใจอะไรเลยนะคะ no สน no care นะคะช่วงนี้ <laughs> เรามาระวังเรื่องคำพูดคำจานะจ๊ะนะอยากเที่ยวอยากเล่นอยากกินอยากพักผ่อนตามสบายนะจ๊ะการเลขของคุณก็เกี่ยวกับเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะเด็กให้โชคนะคะสีเสริมดวงก็คือสีแดงกับสีขาวให้โชคนะจ๊ะ ดวงดีนะไหว้เกี่ยวกับเด็กไข่กุมารหรือว่า พระภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทางก็ได้นะคะนะมาดูธีมวันศุกร์กันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะธีมวันศุกร์เนี่ยนะคะโดดเด่นนะคะมีเสน่ห์มากขึ้นนะช่วงนี้นะแต่เหนื่อยกับลูกหลานบริวารนะคะลังเลสับสนช่วงนี้คิดเยอะมโนเยอะนะคะความน้อยเนื้อต่ำใจอะไรของคุณเนี่ยเยอะนะคะช่วงนี้นะ แต่งเนื้อแต่งตัวดูดีมีสไตล์นะคะช่วงนี้นะ สีเสริมดวงก็สีฟ้ากับสีขาวนะคะ สื่อเนี้ยนำโชคก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงให้โชคนะจ๊ะหรือว่าเสริมดวงด้วยการสวดมนต์ภาวนาหรือว่าไหว้เกี่ยวกับพระพิฆเนศได้ดีและปังมากเลยนะจ๊ะนะมาดูธีมวันเสาร์กันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะธีมวันเสาร์นะจ๊ะว้าวการติดต่อสื่อสารดีนะจ๊ะนะแต่ว่าเน้นติดเที่ยวแต่ติดชิลๆเน้นติดพักผ่อนช่วงนี้นะคะอะไรก็ได้ฉัน no สน no care ฉันอยากจะพักผ่อนอยากจะเที่ยวนะคะการสื่อสารของคุณระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาแค่นั้นเองนะคะสีเสริมดวงก็จะเป็นสีเขียวกับสีแดงให้โชคนะจ๊ะนะสื่อแนวนำโชคก็จะเด็กให้โชคหรือว่า พระภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทางให้โชคนะคะหรือว่านะคะเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณให้โชคนะจ๊ะนะเลขหน้าไพ่ก็จะเป็น10หรือว่า18ก็ได้นะคะนะโอเคนะคะสีเสริมดวงบอกไปแล้วนะ ขอให้ปังขอให้หมานขอให้โชคดีกันทุกท่านเลยนะคะวันนี้รับทรัพย์กันรัวๆๆกันเลยนะคะโชคดีนะคะ